สวัสดีครับ มาปะกับการพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคเหนือ ประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เฮามาผ่อรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมาก่อนครับ ตะวานี้ภาคเหนือ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ สามสิบเก้าจุดแปด มิลลิเมตร ที่อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เฮามาผ่อสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้ครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะที่ทำให้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยครับ เฮามาผ่อคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้าครับ สำหรับภาคเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน และเจียงใหม่ครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สำหรับภาคเหนือตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดตากครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยครับ และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน